สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันพุธที่ 9 ธันวาคม 2558 กับเราสองคนค่ะ ดิฉันณดาดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในวันนี้ในช่วงของ MOST UPDATE นะคะ เรื่องแรกค่ะ ภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์นะคะ ได้มีโอกาสเดินทางไปบรรยายพิเศษ ในการประชุมระดมสมองคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย ร่วมกับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ พร้อมกับบอกนะคะว่าอยากจะเห็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีวิทยาศาสตร์เป็นตัวนำให้ครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะในสุดสัปดาห์นี้แล้วล่ะค่ะ กับฝนดาวตกเจมินิสนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็รวมถึงคนที่สนใจในเรื่องของความสวยความงามบนฟากฟ้าสามารถที่จะเตรียมตัวกันได้เลยนะคะ ในค่ำคืนของวันที่ 14 ธันวาคมนี้ค่ะ คาดกันว่าจะได้ชมความสวยสดงดงามบนท้องฟ้า แต่ว่ารายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะ เพราะว่าน้องๆเยาวชนไทยได้ไปแสดงผลงานกันมาแล้วค่ะ คว้าแชมป์การแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ไปคว้าแชมป์ไกลถึงที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียเลยค่ะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าแห่งจรวดขวดน้ำในปีนี้เลยทีเดียวค่ะ และเราจะมาส่งท้ายช่วงนี้กันด้วยสกู๊ปพิเศษจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ เป็นการย้อนรำลึก 4 ปีของสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นความล้มเหลวในอดีต แต่ว่านำมาสู่การพัฒนาความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ที่เข้มแข็งในปัจจุบันและก็อนาคตค่ะ
ทั้ง 4 เรื่องราวนี้คุณผู้ชมติดตามได้เลยในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เรื่องแรกค่ะ ติดตามภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์นะคะ ได้มีโอกาสเดินทางไปบรรยายพิเศษค่ะ กับเรื่องที่ว่าบทบาทของมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนานวัตกรรมของประเทศ เป็นการประชุมระดมสมองคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ครั้งที่ 23 นะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานคร ทั้งหมดทั้งมวลนี้หวังอย่างยิ่งค่ะที่อยากจะมุ่งสู่การพัฒนาประเทศสำหรับการลงทุนการสร้างความรู้ในการวิจัยและก็นวัตกรรมค่ะ ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ผลักดันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อมุ่งสู่การพัฒนาประเทศสำหรับการลงทุนการสร้างความรู้ในการวิจัยและนวัตกรรมโดยขณะนี้การลงทุนในภาคเอกชนดีขึ้นเป็นลำดับทั้งนี้จากการประชุมกับเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นทำให้ทราบว่ามีการสำรวจบริษัทภายในประเทศญี่ปุ่นพบว่าในปี 2558 มีบริษัทที่ลงทุนด้านการวิจัยสูงเป็นประวัติการณ์สิ่งเหล่านี้สามารถบ่งบอกได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นถูกต้องแล้วเช่นเดียวกันกับมาตรการลดหย่อนภาษี 300% เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่องโครงการคูปองนวัตกรรมภาคเอกชนสนใจลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น 500 ล้านบาทและหากมีการประเมินที่ดีปีต่อไปก็จะมีเงินทุนให้มากขึ้นโดยเฉพาะการสนับสนุน SME เช่นเดียวกันกับโครงการ Talent Mobility ที่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 จนถึงขณะนี้ ดร.พิเชษฐ์ได้กล่าวว่า สถิติจากผู้ที่เข้าไปทำงานร่วมกับภาคเอกชนมีจำนวน 100 คน ไม่นับรวมนักวิจัยที่เป็นนักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกอีก 64 คน โครงการนี้บ่มเพาะทำให้เกิดการเรียนรู้ การสร้างเครือข่าย การกระจายออกไปยังภูมิภาค และขณะนี้มีภาคเอกชนจำนวนไม่น้อย ที่ให้ความสนใจในการเข้ามาลงทุนในการสร้างพื้นที่นวัตกรรมพิเศษโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพยายามเร่งสร้างพัฒนาคนกำลังเพื่อรองรับโครงการดังกล่าวที่จะมีการขยายการลงทุนด้านนวัตกรรมของไทยโดยทำควบคู่ไปกับเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาล นอกจากนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็พยายามทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนของระบบมาตรฐานในประเทศไทยภายใต้โครงการ MSTQ ซึ่งหมายถึงการมีการเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ของระบบการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมให้ครบจากความร่วมมือของกระทรวงต่างๆ นอกจากนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ดำเนินการจัดตั้งกองทุนนวัตกรรมขึ้นเพื่อนำไปลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีซึ่งมีความโดดเด่นโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีชีวภาพเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีด้านไอทีและชิ้นส่วนยานยนต์เพื่อเป็นส่วนช่วยบ่มเพาะธุรกิจที่มีความสามารถแต่อาจยังขาดสภาพคล่องโดยรัฐบาลจะเตรียมงบประมาณปีละ 500 ล้านบาทเพื่อสมทบในกองทุนและพยายามหาภาคเอกชนที่สนใจลงทุนร่วมอีกครึ่งหนึ่งซึ่งกลไกนี้จะช่วยสนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยีแล้วจะยังช่วยสนับสนุนให้เกิดการเติบโตของธุรกิจเงินร่วมลงทุนไปพร้อมกัน โดยภายหลังการบรรยายดังกล่าว ที่ประชุมได้อภิปรายถึงประเด็นการที่ทำให้สังคมสามารถสร้างธุรกิจเกิดขึ้นได้โดยอาจารย์ และนักศึกษาระดับปริญญาโท ปริญญาเอก มีความเข้าใจ และมีแรงจะกระตุ้น ที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ในมหาวิทยาลัย เพราะเป็นศูนย์รวมของคนที่มีวิธีคิดนอกกรอบได้โดยไม่มีขีดจำกัด แต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยคือ เราไม่มี Business Angel หากเราช่วยกันผลักดันได้ เราจะมีนักศึกษาที่จบระดับชั้นปริญญาโทปริญญาเอก ที่มีความคิดอยากเริ่มต้น และสามารถทำได้จริงโดยเร็วที่สุด สิ่งสำคัญคือ ราชการจะต้องเป็นตลาดเริ่มต้นของนวัตกรรม โดยเปลี่ยนจากการสนับสนุนเงินทุน มาเริ่มเป็นตลาดนวัตกรรมณตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ทุกการพัฒนานะคะย่อมต้องมีการลงทุนค่ะ แล้วก็การลงทุนในเรื่องของการสร้างความรู้ เป็นการลงทุนที่สำคัญ แล้วก็สามารถที่จะคุ้มค่าได้ในระยะยาวนั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องของกำลังคนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น เน้นย้ำมาโดยตลอดค่ะว่ากำลังคนนั้นสำคัญมากๆสำหรับการพัฒนาวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีของประเทศไทย ให้ก้าวหน้าไปมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ การที่จะเกิดกำลังคนที่ดีได้นั้น สถานศึกษาต่างๆ รวมไปถึงทางมหาวิทยาลัยค่ะ ย่อมเป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ ในเรื่องของการที่จะผลักดันกำลังคนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นสถานศึกษาต่างๆ ต้องมีวิทยาศาสตร์เป็นตัวนำค่ะ ติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ อยากจะมาให้ร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆ เด็กไทย หรือว่าเยาวชนไทยตัวแทนจากประเทศของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าได้มีการไปโชว์ฝีมือแล้วก็คว้าที่ 1 จากการแข่งขันจรวดขวดน้ำในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในประเภทของความแม่นยำค่ะ หรือว่าการแข่งขัน Water Rocket Event of APS APR ขออภัยค่ะ APSAF 22 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นการแข่งขันที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียค่ะ แล้วก็น้องๆ เนี่ยแสดงความสามารถได้อย่างดีเยี่ยม เพราะว่ามีการเอาชนะเยาวชนถึง 58 คนจาก 13 ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน เรียกว่าชนะแบบขาดลอยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 และก็ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ โดยคุณสุวรงค์วงศ์สิริ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือว่าอพวช ได้กล่าวว่า จากความร่วมมือระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยอพวช และบริษัท True Vision Group จำกัด ในการแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับประเทศครั้งที่ 13 รอบชิงชนะเลิศ เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมาโดยผู้ชนะในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม จังหวัดสระแก้ว ให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ในการเข้าร่วมการแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งมีเยาวชน 58 คนจาก 13 ประเทศ ได้แก่ บังคลาเทศ กัมพูชา จีน อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น มาเลเซีย เนปาล ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ ศรีลังกา เวียดนาม และประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน ผลปรากฏว่าจากการแข่งขันในครั้งนี้ตัวแทนทีมไทยก็คือน้องปฏิภาณสำราญ จากโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง ด้วยสถิติใกล้เป้าหมายที่สุดในระยะ 2.44 เมตร ขณะที่อีกหนึ่งคนในทีมก็คือน้องอภิวัฒน์เดชกัน ยังสามารถสร้างผลงานคว้ารางวัลอันดับที่ 4 ในการแข่งขันเดียวกัน ด้วยสถิติ 4.71 เมตรทำให้เยาวชนไทยก้าวขึ้นเป็นเจ้าแห่งจรวดขวดน้ำในระดับเอเชียแปซิฟิกของปีนี้ ด้านน้องปฏิภาณได้กล่าวว่า ดีใจมากที่สามารถคว้ารางวัลสูงสุดมาฝากคนไทยได้ โดยก่อนไปก็ได้มีการซ้อมอย่างหนัก เพื่อจดสถิติ แรงดัน และระยะการตกที่เข้าใกล้เป้าหมายมากที่สุด แต่เมื่อไปถึงที่ประเทศอินโดนีเซีย กลับเจอปัญหากระแสลมพัดค่อนข้างแรงทำให้ยากในการบังคับทิศทางและจุดตกของจรวดขวดน้ำ ซึ่งก็ถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายความสามารถของผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคน ให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ที่สำคัญการได้ไปเจอเพื่อนๆจากหลายประเทศทำให้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคการประดิษฐ์จรวดของแต่ละประเทศ อย่างประเทศไทยนิยมนำเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาทำเป็นหางของจรวด แต่มีบางประเทศเลือกใช้พลาสติกแบบบางใส ซึ่งถือเป็นความรู้ที่แปลกใหม่ ซึ่งเมื่อกลับมาก็จะทำการทดลองนำวัสดุแบบต่างๆ มาทำหางแล้วก็ดูระยะการเคลื่อนที่ของจรวดอีกครั้งหนึ่ง โดยทั้งนี้คุณสุวรงค์ได้กล่าวทิ้งท้ายว่า กิจกรรมจรวดขวดน้ำถือเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ที่กระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ใช้ความรู้ความเข้าใจวิทยาศาสตร์พื้นฐาน มาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ ที่ให้ความสนุกสนาน ท้าทายแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม การได้นำเยาวชนไทยเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันจรวดขวดน้ำในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะสามารถคว้ารางวัลใหญ่มาได้ถึง 2 รางวัล โดยในการแข่งขัน เยาวชนทั้งสองจะต้องฟันฝ่ากับอุปสรรค แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเกี่ยวกับกระแสลมที่พัดมาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถยิงจรวดได้เข้าเป้าหมาย ซึ่งก็มีเยาวชนอีกหลายทีมที่พลาด ไม่สามารถยิงจรวดขวดน้ำได้เข้าเป้าหมาย นอกจากรางวัลอันน่าภาคภูมิใจแล้ว เยาวชนไทยที่ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ยังได้รับประสบการณ์ในการแข่งขันในระดับนานาชาติ เพื่อพบปะกับเพื่อนใหม่ที่มีความสนใจในกิจกรรมคล้ายๆกัน มีโอกาสได้ทัศนศึกษา รวมถึงได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย การใช้ชีวิตในต่างแดน ซึ่งในอนาคตก็คาดหวังว่าเด็กๆกลุ่มนี้ จะโตมาเป็นกำลังสำคัญ ในการนำเอาวิทยาศาสตร์มาช่วยพัฒนาสังคมไทยของเราให้ก้าวหน้าต่อไปค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ เยาวชนตัวแทนจากประเทศไทยนะคะที่ไปสร้างชื่อเสียงยังต่างแดนนะคะกับการประกวดแข่งขันจรวดขวดน้ำในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะหรือการแข่งขันในรายการ Water Rocket Event of APRSAF 22 นะคะต้องบอกว่าเป็นความสามารถที่เก่งกาจจริงๆค่ะเพราะว่าเฉือนเอาชนะเยาวชนจาก 58 คนจากทั้ง 13 ประเทศได้นะคะแล้วก็เอาชนะไปอย่างขาดลอยด้วยวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่าจากเท่าที่ทราบมาก็ถือว่าการแข่งขันในครั้งนี้ยากลำบากมากพอสมควรด้วยเรื่องของทิศทางลมที่อาจจะไม่คุ้นเคยนะคะนอกจากน้องๆโชว์ความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วเชื่อได้ว่านี่จะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีทำให้น้องๆนั้นมีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะโตขึ้นให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีมีอนาคตแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศในวันข้างหน้านั่นเองค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเป็นของขวัญให้กับประชาชนคนไทยในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องของความสวยงามบนฟากฟ้าค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะเมื่อทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะชวนชมสำหรับผู้คนที่สนใจนะคะฝนดาวตกส่งท้ายปี 2558 ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นฝนดาวตกเจมินิสหรือที่เรียกกันว่าฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่นั่นเองค่ะปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคมในค่ำคืนวันนั้นนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะสังเกตเห็นได้ทางทุกภูมิภาคในบริเวณที่ท้องฟ้านั้นมืดสนิทแล้วก็ไม่มีแสงรบกวนค่ะรวมถึงนะคะข้อมูลที่น่าสนใจนั่นก็คือมีลุ้นเลยค่ะว่าอัตราการตกนั้นจะสูงถึง 120 ดวงต่อชั่วโมงแล้วการชมดาวในครั้งนี้นะคะทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั้นได้ร่วมกันกับทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จัดกิจกรรมชวนพี่น้องประชาชนนอนนับฝนดาวตกที่ยอดดอยส่วนในภูมิภาคอื่นๆอย่างเช่นที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติโคราชและจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะดร.สรัน โปสยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเปิดเผยว่า ฝนดาวตกเจมินิสหรือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 4-17 ธันวาคมของทุกๆปีคาดการณ์ว่าในปีนี้จะสังเกตเห็นฝนดาวตกเจมินิสได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำหลังดวงจันทร์ลับขอบฟ้าตั้งแต่เวลาประมาณ 20:30 น.ของคืนวันที่ 14 ธันวาคมจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 15 ธันวาคมและคาดว่าจะมีอัตราการตกสูงถึง 120 ดวงต่อชั่วโมงโดยจุดศูนย์กลางการกระจายอยู่บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ระหว่างดาวพอลักซ์และดาวคาสเตอร์สังเกตได้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเห็นได้ในทุกภูมิภาคของไทยประกอบกับในคืนดังกล่าวนั้นเป็นคืนเดือนมืดดวงจันทร์ตกลับขอบฟ้าตั้งแต่หัวค่ำทำให้ท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงจันทร์รบกวนนับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะสามารถสังเกตเห็นฝนดาวตกได้ตลอดทั้งคืน นอกจากฝนดาวตกเจมินิสแล้ว ยังมีฝนดาวตกในชุดอื่นๆให้ชมกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นฝนดาวตกพับพิสเวลิสในคืนวันที่ 9 ธันวาคม ซึ่งก็คือวันนี้ ในอัตราการตก 15 ดวงต่อชั่วโมง และฝนดาวตกเออร์ซิสในคืนวันที่ 22 ธันวาคม อัตราการตก 10 ดวงต่อชั่วโมง ถือได้ว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีที่เหมาะแก่การสังเกตการฝนดาวตกเป็นอย่างยิ่ง ภาพจำลองจุดศูนย์กลางการกระจายตัวของฝนดาวตกเจมินิสในคืนวันที่ 14 ธันวาคม บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ ระหว่างดาวพอลักซ์และดาวคัสเตอร์ สำหรับฝนดาวตกเจมินิสนั้น เกิดจากการที่โลกเคลื่อนที่เข้าตัดกับกระแสธารของเศษหิน และเศษฝุ่นขนาดน้อยใหญ่ ที่ดาวเคราะห์น้อย 3,200 เฟทอน ทิ้งไว้ในขณะเคลื่อนผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน เมื่อโลกโคจรผ่านเส้นทางดังกล่าว สายธารของเศษหินและฝุ่นของดาวเคราะห์น้อย จะถูกแรงดึงดูดของโลก ดึงเข้ามาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลก เกิดเป็นลำแสงวาบ หรือในบางครั้งเกิดเป็นลูกไฟที่มีสีสันสวยงาม ที่เรียกกันว่าไฟบอล ฝนดาวตกนั้นแตกต่างจากดาวตกทั่วไปคือเป็นดาวตกที่มีทิศทางเหมือนมาจากจุดจุดหนึ่งบนท้องฟ้า เรียกว่าจุดศูนย์กลางการกระจาย เมื่อจุดศูนย์กลางการกระจายตรงหรือใกล้เคียงกับกลุ่มดาวอะไร ก็จะเรียกชื่อฝนดาวตกตามกลุ่มดาวนั้นๆ หรือดาวที่อยู่ใกล้กลุ่มดาวนั้น เช่น ฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ ฝนดาวตกกลุ่มดาวสิงโตเป็นต้น ทางด้านคุณสุภฤกษ์ คฤหานนท์หัวหน้างานบริหารวิชาการทางดาราศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญการถ่ายภาพทางดาราศาสตร์ ได้แนะนำเทคนิคการถ่ายภาพฝนดาวตกว่า ควรใช้กล้องที่สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ ใช้ความไวแสงสูง ตั้งแต่ ISO 1600 ขึ้นไป เพื่อให้กล้องมีความไวแสงในการบันทึกภาพฝนดาวตก รวมทั้งการตั้งกล้องบนขาตั้งกล้องที่มั่นคง และใช้เลนส์มุมกว้าง เพื่อให้สามารถเก็บภาพท้องฟ้าให้ได้กว้างที่สุด โดยหันหน้ากล้องไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศของศูนย์กลางการกระจายของฝนดาวตก บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ ซึ่งจะเริ่มโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ตั้งแต่เวลาประมาณ 2 ทุ่มของวันที่ 14 ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ
สมเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองเลยนะคะสำหรับเดือนธันวานี้ก็เป็นเดือนแห่งการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยปรากฏการณ์สวยๆบนท้องฟ้าค่ะ เรียกว่าแทบจะทุกสัปดาห์เลยสัปดาห์ละครั้งเลยนะคะ ตลอดทั้งเดือนนี้เลยก็มีปรากฏการณ์ต่างๆ ให้เราได้ชมกันมากมายทางด้านฟากฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งจากข้อมูลของทางสดรที่เราเคยได้นำเสนอไปค่ะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับการสังเกตการปรากฏการณ์ต่างๆ บนฟากฟ้าค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ท้องฟ้าโปร่งเป็นคืนเดือนมืด แล้วก็ที่สำคัญอากาศดีเย็นสบายค่ะ ไปยืนนอกบ้านสักหน่อยนะคะ รับอากาศดีๆ แบบนี้ก็ได้บรรยากาศในฤดูหนาวค่ะ ใครสะดวกช่วงวันเวลาไหนนะมีหลากหลายปรากฏการณ์ให้ติดตามกันก็อย่าลืมค่ะ เก็บภาพความประทับใจเทคนิคการถ่ายภาพก็ได้ทราบกันไปแล้วด้วยเผื่อจะมีภาพสวยๆเอาไว้ชมกันนั่นเองค่ะ ส่งท้ายช่วงนี้นะคะกันด้วยสกู๊ปพิเศษจากทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปย้อนรำลึกผลกระทบจากสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 4 ปีก่อนค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนที่น่าจดจำเลยสำหรับชาวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แต่ว่าส่วนประเทศต่างๆ นอกเหนือจากนั้นรวมไปถึงประเทศไทยของเราค่ะ ก็ต้องมีการนำเอาเรื่องราวนี้ค่ะ มาเป็นบทเรียนแล้วก็เรียกว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์วัวหายล้อมคอกค่ะ ต้องนำเหตุการณ์เหล่านี้นั้น มาสู่การพัฒนาความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ไม่ส่งผลกระทบทั้งกับสิ่งแวดล้อมหรือกับประชาชนในประเทศของเรา ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ราวนี้เพิ่มเติมได้จากสกู๊ปพิเศษค่ะ
ผลกระทบจากแผ่นดินไหวขนาด 9 ริกเตอร์ และสึนามิยักษ์นอกชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2544 ที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่เขย่าพื้นแผ่นดินทั่วประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังได้เขย่าความศรัทธาในเรื่องของความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ไปทั่วโลกทำให้หลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศญี่ปุ่นเองต้องทบทวนกันอย่างจริงจังว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์นั้นเป็นทางเลือกที่คุ้มความเสี่ยงหรือไม่ หลังจากเกิดอุบัติเหตุที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิ ทางการญี่ปุ่นได้สั่งการให้หยุดเดินเครื่องโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เป็นการชั่วคราว เมื่อที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นั้นๆหยุดบำรุงรักษาเครื่องประจำปี เพื่อเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบความปลอดภัย ตลอดจนพัฒนาเสริมสร้างกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องให้มีความปลอดภัยและรัดกุมมากยิ่งขึ้น โดยทางการญี่ปุ่นได้จัดตั้งองค์กรเพื่อการกำกับดูแลกิจการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์ที่มีชื่อว่า Nuclear Regulation Authority หรือ NRA ภายใต้กระทรวงสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การกำกับดูแลความปลอดภัยของพลังงานนิวเคลียร์ที่มีความเป็นเอกภพและอิสระมากยิ่งขึ้น เนื่องจากก่อนหน้านี้ภารกิจด้านการกำกับควบคุมดูแลความปลอดภัยทางนิวเคลียร์กระจายอยู่ตามองค์กรต่างๆภายใต้กระทรวงพาณิชย์และอุตสาหกรรมและกระทรวงการศึกษาวัฒนธรรมการกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรัฐบาลญี่ปุ่นได้ดำเนินการพัฒนากฎระเบียบอย่างเข้มข้นโดยคำนึงถึงบทเรียนจากโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อบังคับด้านภัยพิบัติธรรมชาติข้อบังคับด้านการป้องกันเพลิงไหม้ข้อบังคับการสำรองไฟฟ้าฉุกเฉินข้อบังคับด้านการป้องกันภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิเป็นต้นโดยที่กำหนดให้โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ปิดทำการชั่วคราวทั่วประเทศญี่ปุ่นรวมทั้งสิ้นกว่า 20 โรงหรือ 44 ยูนิตต้องปฏิบัติตามข้อบังคับใหม่เหล่านี้และโรงไฟฟ้าดังกล่าวที่มีอายุมากกว่า 40 ปีต้องปฏิบัติตามข้อบังคับเพิ่มเติมว่าด้วยการเสื่อมสภาพของวัสดุอุปกรณ์ที่กำหนดขึ้นโดย NRA อีกด้วย นอกเหนือจากข้อบังคับในสภาวะปกติที่กล่าวมานี้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นยังได้จัดตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมเพื่อเผชิญเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์พร้อมทั้งได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้การประสานงานจากหน่วยงานต่างๆเพื่อเผชิญเหตุที่มีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดโดยทางคณะกรรมการนี้ได้มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ถึงแม้ว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จะมีประวัติด้านความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมยกเว้นแต่การเกิดอุบัติเหตุเพียงไม่กี่ครั้งซึ่งอุบัติเหตุเหล่านี้จะส่งผลกระทบเชิงลบอย่างประมาณค่ามิได้ต่อเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของเทคโนโลยีนิวเคลียร์หากมีการนำบทเรียนราคาเหล่านี้มาปรับใช้อย่างถูกต้องพลังงานนิวเคลียร์ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีประโยชน์อย่างมหาศาลได้เช่นกัน
โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะคะมีประโยชน์มากมายมหาศาลค่ะ ถึงแม้ว่าจากประวัติความเป็นมาแล้วเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยน้อยครั้งมากๆก็จริง แต่ว่าในแต่ละครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเรียกว่าผลกระทบในเชิงลบนั้นมีมากมายมหาศาลทั้งกับประชาชนกับสิ่งแวดล้อมหรือกับภาพลักษณ์ดีๆต่างๆของประเทศนั้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความระมัดระวัง ถ้าใช้อย่างเป็นใช้อย่างถูกต้องรวมไปถึงรู้วิธีการจัดการแล้วก็ประโยชน์จากนิวเคลียร์นั้นมีมากมายมหาศาลจริงๆค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าข้อมูลดีๆนั้นทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็พร้อมอยู่แล้วนะคะที่จะให้องค์ความรู้ต่างๆ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะรับทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อไปได้ยังสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ และนี่คือ4ข่าว4รสชาตินะคะที่นำมาฝากกันในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะพักกันสักครู่ช่วงหน้า Most World ค่ะมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชม ใครที่รักในการเดินทางในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะเห็นหุ่นยนต์นำทางในสนามบินก็เป็นได้นะคะ รวมถึงคุณผู้ชมที่รักแล้วก็ชื่นชอบเรื่องของสุนัขในช่วงนี้เวลาที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะพกน้องหมาไปด้วยได้ ตอนนี้ค่ะมีงานวิจัยดีๆ ที่ทำขึ้นมาเพื่อรองรับสำหรับผู้ที่รักสุนัขมากๆ เดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้าพักกันสักครู่ค่ะ